จะไม่รู้ก็ได้ว่าพ่อกับแม่นั้นหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม
ซึ่งพี่เองนั้นพี่ก็ยังไม่รู้ นี่ไงผมว่าเป็นไปได้ไหม คนไหนอะคนไหนอะแม่ครับคนรู้ไหมคนไหนพ่อแม่ไรอันรู้รู้รู้
คนไหนอะครับ
ช่วยชี้ผมดูหน่อยได้ไหมคนไหนอะ ที่น่าสังเกตที่สุดดู
อ๋อแม่แม่บอกว่าแม่หลายคน
อันเนี้ยแม่ผู้อุปถัมภ์ทางใจ
อ่า
แต่แม่ที่อุปถัมภ์เลี้ยงดูเรามา
ครับ
คนไหนอะ
คนนี้เลยครับเชิญเลยครับ
คนนี้อะปรบมือกับแม่แม่อังนะครับ แล้วก็ปรบมือกับพ่ออะไร
พ่อด้วยพ่อตาย
พ่อตายครับผม ข้างหลังเห็นไหมครับ
เชิญบนเวทีสักนิดหนึ่ง
ถ้าไม่เห็น พ่อตายครับแม่อังครับเชิญบนเวทีเลยครับปรบมือดังๆแล้ว อ่ะอ่ะปรบมือกดดันพ่อตายและแม่อังด้วยครับเชิญครับบนเวที มาแล้วครับ
เชิญเลยครับ กระโดดขึ้นเวทีได้เลยครับ
เออใจเย็น
เชิญเลยจ้า
ปรบมือกับพ่อตายแม่อังครับผม ยืนประกบซ้ายขวา อ่า ผม ให้ให้ผมเหรอครับ เอาเอางี้พ่อก่อนเลยดีกว่า ผมรู้ว่าพ่อภูมิใจกับลูกคนนี้มากๆพ่อกับแม่ไปทุกงานที่มีไรอันทำการแสดงเอาอย่างนี้ อยากจะให้พ่อกล่าวความในใจเกี่ยวกับลูกชายคนนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่มาครับผม สำหรับในความรู้สึกของผมนะครับผมก็สำหรับไออ่าสิ่งที่มีกับลูกคนนี้ครับรู้สึกภูมิใจครับภูมิใจมากๆครับผมถ้าไม่มีเขานี่
เชิญครับเชิญ
ถ้าไม่มีเขานี่ไม่รู้ว่าครอบครัวเราจะเป็นยังไงครับ พอได้เขาแบบเหมือนเป็นเทวดามาชุบชีวิตครอบครัว ขอบคุณมากๆนะครับ
อืม
อะไรนะอะไรนะ ตกลงเป็นพ่อหรือพี่ชายครับ เป็นพ่อ แหมเห็นพ่อหน่อยหนุ่มหน่อยก็ไม่ได้นะ นี่คือความรู้สึกของคุณพ่อครับอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแม่บ้างนะครับ เป็นความในใจหรือเป็นความรู้สึกดีๆ ผมมีความลับอะไรที่เราไม่รู้ เชิญแม่ครับ
ความในใจที่มีกับต่อไม่อยากพูด
พูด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 ดีกว่า พูดเลย อืม ไม่ใช่แม่ เอาพูดก่อนเอาที่เหลือมาก่อน
ความในใจของคนเป็นแม่ที่มีต่อไรอันนะคะ ถ้าไม่มีไรอันทุกวันนี้ก็ยังลำบากอยู่ เหมือนไรอันมาทำทุกอย่างให้ครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุข มีรอยยิ้ม รักและภูมิใจในตัวไรอันที่สุดค่ะ
ปรบมือให้กับพ่อกับแม่ครับ อะ อะไรนะ พี่ไม่เคยเห็นแบบแบบเนี้ยขอดู
เหนื่อย
อ๋อ นี่คือ อ่าแล้วก็ เอาอย่างนี้ ทีหลังไม่ต้องไปออกคอนเสิร์ตแล้วนะ
เอาแม่เป็นลม
รับงานตลกคู่กันไหมเรา เอางี้
โอเคพอพอ
พอพ่อแม่พ่อแม่พูดไปแล้ว ไลอ้อนบ้างดีกว่าพูดถึงพ่อแม่บ้าง
ครับ ก็ ส่วนตัวคือผมจะเป็นห่วงมากกว่าครับเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่จุดนี้ด้วยยังไม่เป็นนักร้องเนี่ยก็ คือผมพยายามประหยัดเงินมากจนแบบสัปดาห์หนึ่งใช้เงินไม่ถึงสามร้อยผมพยายาม เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ ไม่ไม่อยากพึ่งพาพ่อกับแม่เยอะไม่อยากขอเงินอะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนก็เก็บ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 เพราะว่าเรารู้ว่า ไม่ทางบ้านเราไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีครับแล้วก็ ผมจะมีปมหนึ่งอย่างในใจตลอดว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอพ่อ แทบทุกวันมีโอกาสเจอพ่อประมาณยี่สิบนาทีคือไปรับไปส่งเรียนแล้วก็กลับมาบ้านก็เจอแป๊บเดียวแบบบางทีก็เผลอสวนกันแค่ทางเข้าบ้านแค่นี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ได้มีโอกาสได้ให้พ่อกับแม่พักผ่อนแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดที่อยากให้มอบมอบให้พ่อกับแม่นะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงว่าอืมพูดแทนตัวเองนะไม่ต้องห่วงว่าหนูจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยหนูแบบว่าหนูนั่งไหวหนูสบายมากแต่บางทีหนูแค่แบบล้าอะไรเงี้ยหนูก็แค่ มันก็มีความงอแงของความเป็นเด็กนะแต่หนูก็พยายามที่จะไม่แสดงให้แสดงออกให้เห็นเพราะว่าอยากให้ป๊ากับแม่รู้ว่าหนูว่าตั้งใจทำทุกๆอย่างหนูพยายามวางแผนว่าเราควรจะมีนี่นี่นี่แล้วป๊ากับแม่ควรจะพักตอนอายุเท่าไหร่แล้วเราจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยพยายามวางแผนตลอดเวลานะครับอยากให้ป๊ากับแม่ได้พักผ่อนแล้วก็อยาก ขอบคุณป๊ากับแม่ที่เลี้ยงดูหนูมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ถึงเวลาหนูแล้วที่จะดูแลป๊ากับแม่บ้างครับ
และนอกจากคำกล่าวแล้ว ไรอันยังมีบทเพลงพิเศษให้กับคุณพ่อและคุณแม่ครับผม